มาพักกายพักใจให้สบายพุง มุ่งหน้ามาที่สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เมืองนี้มีแต่ของอร่อย
สังขบุรี
สายกินไม่ควรพลาดกับของอร่อยท้องถิ่น วิถีมอญเมนูพื้นบ้านเรียบง่ายแต่อร่อยแรง กับแกงกระเจี๊ยบน้ำพริกกะปิมอญแกงฮังเล และแกงมะตาด ไม่พลาดที่จะร่วมปรุง ร่วมทำกับพี่น้องมอญเลยต้องขออ้อนกินกัน
แกงฮังเล
หูยน่ากินน่ะ
โอ้น้ำพริกกะปิมอน
แกงกระเจี๊ยบ
หอม
ลัดเลาะตลอนกิน ฟินกันตอนเย็นที่ตลาดคนเดิน เพลิดเพลินอาหารตา อาหารท้อง จนต้องร้องว้าว
ยำขนมจีนของมอญค่ะ
ที่นี่ของกินอร่อยมาก ไป ลุย
เฮ้ยพี่เกอันนี้ก็น่ากินเร็ว
ငပေါင်းကြော်ဖူးဖူးလေးပါစေလာစားကြပါစေโอเคค่ะကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။
มาหยุดเวลาแห่งความสุข จนพุงกางกันที่สังขละบุรี กาญจนบุรี